สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนำเด้อจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล เด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ทอดไก่กับตำบักหุ่งค่ะ
โอ้โหทอดปีกไก่แบบเหลืองอร่ามเลย
อันนี้ก็ตำบักหุ่ง
เว้าแล้วก็ลงมือเลยน้องวุ้น
อืม
แซ่บบ่คะ
แซ่บค่ะ
อืม
อืม
อืมตำบักหุ่งแบบนัวๆเลยอืม
อืม มื้อนี้เอาข้าวปุ้นมาแทนข้าว
ร่างกายของไก่น้องวุ้นมักกินอันใดสุดคะ
น่อง อืม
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 ตำบักหุ่งแซ่บบ่น้องวุ้น
อืมแซ่บค่ะ อืม อืม
อื้อหือ กรอบแรง
อืม กรอบแห้ง อืม มื้อนี้ว่าให้แซ่บๆจักโลค่ะ
มีเท่าใดให้เท่านั้นเลยแซ่บมาก
อืมตำบักหุ่งแซ่บบ่
อืม สุดๆอะ
คือได้ยินหรือว่าตอนนั้น หือ
แซ่บ
ผู้ใดตำ
แม่นกค่ะ
อืม อืมกรอบนอกนุ่มใน อืออื้อหือ รู้สึกเหมือน ยำกระดูก แล้วก็กลืน อืม
หืมแซ่บมาก
อิหยังแซ่บ
ไก่
เอ้า ตำบักหุ่งบ่แซ่บเหรอคือเว้าอย่างเดียว
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอ้าว่าคือบ่บอกว่าแซ่บทั้งเบิด
เพิ่งบอกว่าจบ
อืมโอเค แซ่บบ่ อิหยังแซ่บนะ
หืม
อิหยังแซ่บนะ
แซ่บทุกอย่างเลย
อืม บอกชื่อได้บ่
ตำบักหุ่งทอดไก่
จบ
สลัดข้าวปุ้น
จบยัง
อิ่มยังนี่น้องวุ้น
อืมนู่นเริ่มอิ่มแล้วค่ะ เพราะว่าเบิดสองสามน่องอืมหยอกเล่นสองน่องสองปีก อืม
อิ่มแล้วได้น้องวุ้น
อือหือ นู่นก็อิ่มแล้ว
ค่ะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล นำเด้อค่ะ
ค่ะก็อย่าลืมซื้อของซอยน้องหมุนกับเบอร์บายน้ำเด้อค่ะ ลำลำเรื่อยๆทุกหวยเลยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ